ตรงนี้คือจุดเริ่มต้นของการขึ้นเขาวง
You're being filmed.
3,790 ขั้น <coughs> ตรงนี้คือศาลเจ้าแม่ถ้ำนางพระจันทร์ยอดเขา นี่ ตรงนี้คือทางขึ้นด้านหน้าทางขึ้นมีพระอินทร์และพระพรหม อยู่ด้านหน้าทางขึ้นเริ่มต้นนับหนึ่งตรงนี้ ตรงนี้คือต้นโพ
Maybe.
ต้นโพ นะโพพันตรัสรู้นี่แหละ โพ ตรงนี้ศาลพระพุทธนี่ เหล่ากาชาดจังหวัดลพบุรีมาสร้างไว้
But certain area is
นะ ตรงนี้เป็นจุดพักผ่อนนะมีเป็นที่นั่งพักด้านหลังเนี่ยตรงนี้เป็นจุดนั่งพักนี่ตรงนี้ คือจุดนั่งพัก นะจุดนั่งพัก คือจุดนั่งพัก
Photo man went down already. Huh? Photo man still taking photo.
ด้านหลังไปอีกนี่เป็น น่าจะเป็น พระพุทธที่กำลังสร้างพระพุทธองค์ใหญ่ นะเท่าที่ดูน่าจะเป็นพระพุทธแต่ยังไม่เสร็จเพิ่งจะเริ่มเห็นแต่เศียร เห็นแต่เศียรนี่คือหัวพระนั่นแหละ นะเศียรพระเห็นแต่เศียร น่าจะเป็นพระพุทธ
It's too far away. Very far. No, I think
นี่
I left. I was still inside.
องค์ใหญ่มากองค์พระใหญ่มาก
Photographers.
วันนี้เห็นอย่างนี้วันเสร็จนี่ก็คงจะใหญ่กว่านี้อีก
You want yeah? But your heavy bike is good, man. Always next week the full band.
ตรงนี้เป็นศาลาที่พัก ก่อนขึ้นหรือลงก็มานั่งพักตรงนี้ได้ <coughs> นั่งพักตรงนี้ได้ อันนี้มีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติลงไปแล้วนี่กำลังเดินลงไป เขามาเที่ยวเป็นชาวต่างชาติ ก็เดินลงไป นี่ ตรงนี้คือศาลเจ้าแม่ ก่อนขึ้นไปก็ขอให้เจ้าแม่ประคองร่างไปด้วย จะได้ขึ้นเขาโดยไม่ลำบากนักไม่ลำบากและเหนื่อยเกินไป ตามคติความเชื่อ นี่คือเจ้าแม่ ถ้ำนางพระจันทร์ เจ้าแม่ก็จะดูนี่ใบหน้าพระอินทร์เนี่ยพระอินทร์ เฝ้าระหว่างทาง แล้วก็ นี่คือทางขึ้นบันไดมันเริ่มนับจากตรงนี้ นี่คือพระพรหม พรหมสีหน้า ตรงนี้คือทางขึ้น เริ่มนับหนึ่งบันไดขั้นถึงเริ่มนับตรงนี้